สวัสดีจ้า วันนี้มาพาดูปูกับกบจ้า ลุงมนไปดักไซมาได้เนาะ ตามมุมนานะจ้า ทีนี้ก็เลยมาทำเมนูลาบปูอ่อมปูกันเนาะ ที่นี่เขาเรียกอ่อมปูนะจ้า เดี๋ยวเรามาทำอ่อมปูกันเลยจ้า จ้า วันนี้มาอ่อมปูเนาะ ลุงมนไปดักปูมาได้จ้ะ นี่จับปูอย่างนี้แล้วก็แกะเลย มันอันนี้ก็เก็บไว้แค่เจียวนะจ๊ะ ประมาณ ปูนี่ก็เอาไปล้างก่อน ล้างน้ำสะอาดก่อนนะจ๊ะ จับสองก้ามมันนี่เนาะ ต้องบีบก้ามมันออกก่อน ไม่ให้มันหนีบ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นผักนะจ๊ะ ผักส่วนผสมของผักก็จะมีเป็นกวางตุ้งจ้ะ กวางตุ้ง แล้วก็จะมีใบผักชีลาว ใบแมงลัก แล้วก็ใบหอม เขาเรียกอะไร ก็นี่เขาเรียกหอมผักชีเลื่อยเหรอจ๊ะ แต่ว่าก็บ้านเรียกยี่หร่าเนาะ ก็จะเตรียมผักตัวเนี้ยไว้ใส่ในอ่อมปูเนาะ ก็จะใส่ผักตามที่เรามีนะจ๊ะ ในครัวเรือนของเราเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาตำปูกันก่อนเลยจ้า จะได้ทำเนาะ ปูที่เราแกะเราจะต้องมาตำก่อนนะจ๊ะ จ้า เราจะได้เนื้อปูที่เราตำแล้วเนาะ แบบนี้แล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปได้จ้ะ เติมน้ำสะอาดลงไป เพื่อที่เราจะได้ไปกรองเอาน้ำมันเนาะ ก่อนที่เราจะไปเจียวนะจ๊ะ เราจะต้องทำการบุบกระเทียมก่อนจ้า เพื่อไปเจียวด้วยให้มันหอมๆเนาะ คู่กันกับมันปู บุบกระเทียมจ้ะ ใส่ลงไปเลย เหยาะน้ำมันพืชหน่อยนึงนะจ๊ะ มันปูเริ่มแตกตัวแล้ว จะได้กลิ่นหอมๆเลยจ้ะ ทั้งหอมกระเทียมทั้งหอมมันปูเนาะ เสร็จแล้วเราก็ ตอนนี้เราจะมากรองน้ำปูเอาเพื่อที่จะไปทำอ่อมปูได้แล้วนะจ๊ะ น้ำปูที่เราตำไว้แล้ว เทใส่เลย เมื่อกี้ก็หก หกนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยวเรามาตำให้มันละเอียดอีกหนึ่งรอบ แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ใส่น้ำกรอง อันนี้ก็เอากากเนี่ยไปเทให้ไก่กินนะจ๊ะ ไก่ยังชอบเลยล่ะ นี่เราก็ได้น้ำแล้วเนาะ
กรองรอบที่สองจ้า นี่กรองรอบที่สองนะจ๊ะ
น้ำปู น้ำปู ที่นี่ก็ไปตั้งไฟเลยจ้า ในระหว่างที่เราตั้งไฟอ่อนๆ นะจ๊ะ เราก็จะมาเตรียมผักใส่จ้า ซึ่งก็มีผักกวางตุ้งเนาะ กวางตุ้งเราจะใส่หน่อยนึง แล้วที่เหลือเราก็จะลวกกินนะจ๊ะ คู่กัน แล้วก็มีใบผัก <coughs> เดี๋ยวไปล้างน้ำเลยนะจ๊ะ ล้างน้ำให้สะอาดก่อนเลย เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องที่จะทำกันนะจ๊ะ เราตั้งไฟอันนั้นไว้อ่อนๆ เนาะ ตั้งไฟน้ำปูเมื่อกี้ไว้อ่อนๆ ทีนี้เราก็มาทำการตะไคร้จ้ะ แล้วก็ใส่หัวหอมนะจ๊ะ หัวหอม พริกขี้หนูสวนนะจ๊ะ ไม่หมดเลย นี่คือส่วนผสมที่เราจะต้องเอาไปใส่ในหม้อที่เราต้มน้ำปูแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า ส่วนผสมเพิ่มเติมนะจ๊ะ ก็จะมีพริกแกงค่ะ 1 ช้อน มีไข่ไก่หนึ่งลูก แล้วก็มีข้าวคั่วเนาะ ให้เราเตรียมไว้เลยจ้า เริ่มเดือดแล้ว นี่นะจ๊ะ เราก็จะเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะ ว่าใส่ยังไงเนาะ เดี๋ยวเรามาเตรียมผักกันเลยนะจ๊ะ ในระหว่างที่รอให้เดือด ผักที่เตรียมไว้เมื่อกี้จะมีกวางตุ้ง ใบผักชี ใบแมงลักเนาะ ใส่รวมไปเลยจ้ะ นะ เดี๋ยวมันเดือดแล้วเราใส่พริกแกงลงไปหน่อยนึง ครึ่งช้อนนะจ๊ะ เพราะว่าไม่อยากจะกินเผ็ดมากเนาะ แล้วก็คนเลยจ้า มันปูขึ้นแล้วตอนนี้ มันปูเนื้อปูขึ้นเป็นก้อนเลยจ้ะ นี่จ้า มันปูขึ้นแล้ว เดือดแล้วตอกไข่ใส่เลยจ้ะ ตอกไข่ใส่ ไข่ใส่แล้วรีบคนเลยจ้ะ ตีให้มันแตก ตีให้มันแตกเนาะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงเครื่อง ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลาจ้ะ แค่นี้สองอย่าง ใส่ผงชูรสกับน้ำปลา คนเลย แค่ผงชูรสกับน้ำปลาจ้ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบผักลงไปเลยจ้ะ ใส่ใบผักที่เราเตรียมไว้ลงไปเนาะ คนเลยจ้า ข้าวคั่วไว้ใส่ตอนท้ายสุดเลยจ้ะ ชิมรส อร่อยแล้วจ้ะ แค่เครื่องปรุงแค่น้ำปลากับผงชูรสแค่นั้นอร่อยเลย เพราะว่ามันจะมีกลิ่นของปูใบผัก แล้วก็เครื่องเทศพวกตะไคร้ใบมะกรูดอะไรที่เราตำใส่ในพริกแกงเนี่ยจะออกรสชาติขึ้นมาเลย อร่อยมากๆเลยจ้ะ ที่นี่เดี๋ยวเหลืออันตอนสุดท้ายเรามาใส่ข้าวคั่วเนาะ ให้รอให้ผักเปื่อยจักหน่อยนะจ๊ะเราค่อยใส่ข้าวคั่ว เปื่อยแล้วจ้ะที่นี่แล้วก็ใส่ข้าวคั่วเลยจ้ะ ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วคนเลยจ้า แล้วก็เสร็จเลยเพราะว่าผักเปื่อยได้ที่เนาะ แล้วก็ปิดแก๊สกินได้เลยจ้ะ แล้วจ้า อ่อมปูอ่อมปูจ้าอ่อมปู มากินข้าวนำกันเลยจ้า เสร็จแล้วจ้าอ่อมปูอ่อมปูมากินข้าวละกันเด้อจ้าโอ้ยกำลังหอม รสชาติอร่อยมากเลยจ้ะ ไปรูดผักเกษตร แก่ไปกินผักเกษตรแก่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกันแน่เด้อจ้า จะได้เอามาแชร์กันเนาะ สูตรกับข้าวแบบบ้านๆจ้า สวัสดีจ้า